อย่าลืมกดซับตะไคร้กดกระดิ่งกดไลค์และกดแชร์เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับ
โอเคครับก็กลับสวัสดีครับขอต้อนรับสู่ Re:Zero GAMER Thailand Channel ครับวันนี้ในเกม Garry's Mod นะครับผม map นี้ชื่อว่า Horror Chapter หนึ่งอะไรประมาณนั้น ผมก็จำชื่อ map ไม่ได้นะครับผมวันนี้ขออยู่กับช่อง Kago Chan นะครับผม ก็หลังจากที่เป็น อี พี ที่เป็นพวก Nightmare House แล้วก็พวก map ที่เป็นระเบิดนิวเคลียร์เนี่ยครับก็สามารถไปดูคลิปย้อนหลัง อี พี ได้เลยนะ ก็ดูเครื่องหมายไอหมุกขวาบนนี้ได้เลยนะผม แล้วก็ ใครที่เข้ามาดูแล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อที่จะจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับผม โอเคก็ พี่เจ้าจะเริ่มไหมครับพี่
โอเคได้เลย
โอเคพี่เจ้านำเลยพี่ แต่อย่าวิ่งนะพี่ให้เดินอย่างเดียว ไปทางนั้นพี่
อ๋อ
ไม่ใช่พี่ อันนี้มันจุดเริ่มต้นพี่ ตรงตรงนั้นพี่
อ๋อ
นั่นแหละ
อุ้ย เดี๋ยวนะจุดจุด แป๊บนึงนะ
ไม่ถึงว่า jump scare เลยพี่
อุ้ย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 เดี๋ยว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 
เอานี่มันลงล่างเหรอพี่
ใช่ใช่ใช่
ขออนุญาตเปิดแสงนะครับ
โอเค
โอเค
โอ้ แป๊บนึงนะมองซ้ายมองขวาปุ๊บอุ้ยมีศพคนตายอุ้ย มีศพคนตายอยู่ตรงเนี้ยเนี่ยเนี่ย
เห็นนะพี่ jump scare เต็มหน้าเลย
ตรงนะ กันหน้าเลย
สู้
อุ้ยอะไรโหตรงนี้ก็มี
jump jump scare สามรอบละ
ตรง
พี่พี่พี่เจ้าครับนะดูด้านข้างก่อนไหมพี่
นั่นน่ะสิ ได้ได้ได้เอาไปทางนี้แป๊บนึงนะคอยดูว่ามีอะไรไหม
ไม่มีไม่มี เฮ้ยหรือเปล่า อะไรอ่ะ
แล้วไอ้ตรงนี้มันคือบล็อกอะไร
เฮ้ย ประตูลึกลับเหรอเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึง เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ผมขอใส่อะไรนึง อู้ห้องอะไรเนี่ยพี่พี่จ้าครับ
แต่ เดี๋ยว ค่อยๆอุ้ยเดี๋ยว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 เสียงมันอยู่เสียงมันอยู่แถวๆเนี้ย
อะไร มันอยู่แถวนี้เหรอ
ใช่เนี่ยได้ยินเสียงอยู่แถวเนี้ย
แถวนี้เหรอพี่ อุ้ย
ว่าในห้องในห้องเนี้ย
เฮ้ยพี่กูเก็บกุญแจไหมพี่
ไหน
เก็บกุญแจเนี่ยพี่พี่เนี่ยเนี่ยเดี๋ยวตรงกลางครับ
โอเคได้แล้ว
นั่นไง
อุ้ย
พี่จ้าหอยมาพี่
นั่นไง ยังไงว่าแล้วเสียง
เออไม่มี
โอเคปะเอทัก
พี่จ้าครับแล้วก็ตรงนี้อ่ะพี่
อ๋อนี่ไง
ลูกซองต้องลูกซองหน่อยละ
นะ
เดี๋ยวแป๊บนึงโอ้ย อื้อหือนั่นไง
โหพี่พี่พี่โดนเต็มเต็ม
ผมก็โดนเนี่ย
นี่นะมีอะไร เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอ้ยเอ้ยมีแฉลง
แล้วก็ อุ้ย
อุ้ยอ้าวอุ้ย
อุ้ยกับดักพี่ มันคือกับดักมันคือกับดักพี่ กับดักเต็มเต็ม
ใช่โดนเต็มเต็ม
อยู่นะ โอเค
โอเค
ลงเลยพี่
เออ
มีพี่โดนกับดักตั้งแต่เมื่อกี้อะเนี่ยพี่
นั่นน่ะสิ
พี่ไม่ใส่อาวุธเหรอพี่
เออพี่ก็ว่าอาวุธหายไปไหน โอเค
แบบ
อุ้ย เอ้ย ระวังระวังระวัง อุ้ยขอโทษขอโทษ จำได้แถวนี้มันมีกับดักแล้ว
จับสแกร์
นี่ไง
สี่ห้าครั้งอืมนี่ไงพี่
โอ้โห เราจะไปยังไงเนี่ย อย่างนี้เลยละกัน
ลงคลิปเลยพี่
อุ้ยอุ้ยอุ้ยลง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 เออ
ลงคลิปเลยพี่ ไม่ใช่ สเปคบาร์นิดหนึ่งพี่มันติดพี่
นะ เอาติดเลยอุ้ย
ไม่ใช่อันนั้นอะไรพี่
เออ นี่ติด นึงนะไปทางไหน
เอาซ้ายหรือขวาดีเอาซ้ายพี่เอาซ้ายพี่
อันเนี้ยนะ
เอาซ้ายพี่ไม่ใช่น้ำมันขวาเออนั่นแหละพี่ อุ้ยเฮ้ย
อืม
เห็นอะไรแวบๆอยู่เอ้าศพหาย พี่จ้าไม่เดินเหรอพี่
เอา พี่พี่พี่ติดอ่ะเดินไม่ได้ เดี๋ยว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 เอาน้องน้องน้องติด
อ๋อ อ๋อมันอ๋อมันงี้อยู่แล้ว
เออมันมัน
งั้นขวางั้นขวาพี่
เดินไม่ได้ ไม่น่ามีอะไรนะ
สัมผัสแป๊บนึง ใครหายใจอ่ะ
ได้ยินเสียง เออได้ยินเสียงอะไรไม่ยินเสียงเหมือนเสียงออกมาจากห้องเนี้ย
เฮ้ยประตูไหมพี่ลองเปิดดูอีก
เดี๋ยวเดี๋ยว หนึ่งสองสาม เอาเปิดไม่ได้ประตูล็อก
ไม่ได้ มันต้องเข้าท่อพี่
นั่นไงเข้าท่อ เอาเดี๋ยวเปิดกล่อง
ครับนะเดี๋ยวผมเสกกล่องแป๊บนึง
ได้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 
อ่า อันนี้พี่ อืม
โอเค ปึ๊บขึ้นดิกระโดดดิกระโดดอื้อ อื้อขนาดอื้อ กระโดดอื้อ มันใจแล้วไปแบบนี้ไหมเออ นี้
ไม่มี
ทำได้ ไม่มีอะไร
ย้อนกลับเลยพี่
โอเคมา มาแล้ว ปึ๊บ ติดใช่ไหมเนี่ย อือ ไม่มีอะไร ไปย้อนกลับ จริงๆมันต้องไปทางนี้ได้สิเนี่ยนี่ก็ไปไม่ได้ ไปย้อนกลับไป โอเค มันต้องไปทางไหนอ่ะเนี่ยเหรอ
ไม่ได้ไม่ได้พี่
ไม่ใช่ต้องไปทางนี้สินะ
ครับ หมดแล้วพี่
นี่ไง ดูอุ้ยปืน
ปืนเหรอพี่
ใช่ เก็บมาแล้ว
ลงน้ำไม่เป็นไรเลยพี่
ไม่เห็นมีอะไรเลย
ลงน้ำไม่เห็นเป็นไรเลยพี่
เอาเหรอ เอาเหรออ๋อ
นี่
แล้วใจสีดำก็ต้อง หลังต้องมา ใช่ไหม ยายอยากเอา
อืม มีไม่มีไม่มีทางไปต่อ
โอ้ยเหี้ยโอ้โห ผมโนคีปไปเลย อะไรอะสองคนเหรอ นี่โดน jump scare เลยพี่
ไม่โดนอ๋อนี่ไง
ผมโดนผมโดนนี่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 
อ๋อ
มันมีทางลงอยู่พี่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เออ
หืม
เอออีกแล้วอีกแล้วเลย
อีกแล้วเหรอ
ประตูตก โอเค
อ๋ออุ้ย้
โอ
อุ้ยสองคนมันมีสองคนอยู่พี่
โอ้ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวลองเดี๋ยวพี่ลองลองเดินไปเช็คดู
ได้ได้ได้พี่ ต้องหาเฉย
ยิงใช่ยิงทีคนหายเลยนี่นี่นี่มีทางไปตรงนี้ต่อ
เห็นไหมพี่ กระสุนพี่
ไม่มีอะไร
มีกระสุนพี่
ว้าว
เอ้ากระสุน ไม่เห็นเหรอพี่เนี่ยกระสุนขนาดนั้นนั่นแหละ
นั่นแหละ
ลองย้อนกลับดูพี่
โอเค มากลับทางนี้มีอะไรไหมไม่มี อ๋อ อ๋อนี่ไง ประตูอู้ ดูดีมีคนฆ่าตัวตายนะ
แล้วพี่ โอ้ตรงนี้ใช่เลยพี่
ใช่ใช่ โอ้ โห โห
เอ๊ะ
มีอะไรไหมไม่มีอะไร
ยังขนาดนี้
น่าจะไปข้างหน้าโอ้โหมันจ้าซะเหลือเกิน
ส่งไฟแบบนี้แหละครับ
อ๋อทางนี้ทางตัน
เฮ้ยตรงนี้ใช่เลยพี่
โอ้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  โดน โดนเต็มเต็ม
jump scare อีกแล้ว
ไม่มีอะไร นั่นน่ะดิ อุ้ยเจออุ้ย อุ้ย อุ้ย โอ้โห โอ้โหโดนอีกแล้ว
เจ็ดครั้งแล้วพี่
นั่นน่ะดิ
jump scare บ่อยมากเลยพี่
นั่นน่ะดิ เอ่อ มันมีทางไปต่อไหมนะ เฮ้ย เสียงแปลกๆอ่ะ น่าจะทางนี้มั้ง ไม่มีไม่ใช่
ไม่มีนะ
งงนะเริ่มงงกับแมป
ทางนี้พี่ หรือไม่ก็เพดานตรงเนี้ย โอ้ใช่เลยพี่
โอ้ ไม่มีอะไร
พี่เจ้าครับโนคีออกมาเลยพี่
โอ้โห
มันเป็นกับมันเป็นประตูกับดักพี่
โอ้
นี้
มีทางนี้อีกมีทางนี้อีกไม่มีอะไรอุ้ยอ้าว
เอ้า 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 เกิดอะไรขึ้นพี่เกิดอะไรขึ้น
พี่ไม่รู้จู่ๆก็ระเบิดตายเฉยเลย
น่าจะเป็นระเบิดกับดักอะพี่
เออ กับดักโดนโดนงอยแล้วแป๊บนึง เสียอาวุธแป๊บ โง่เองตายเองอะไรเองครับเนี่ยแหละ ทีนี้นี่ก็
มาที่เดิมถูกไหมพี่
โอเคกำลังไป <laughs> รู้สึก โอเค ไม่มีอะไร นี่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  อันนี้ก็ไม่มีอะไร
ไม่มี เฮ้ยตรงนี้เปิดพี่
โอ้ เดี๋ยวนะ มันก็ไม่มีอะไร
ลองขึ้นบนที่
โหต้องขึ้นข้างบนโอเคเดี๋ยวขึ้นไป
บันไดก็มีอยู่แล้วนี่
นี่ไง อุ้ย
อะไรอะ
ไม่มีอะไรมีแต่ศพเนี่ย
เพียบเลยพี่
โอ้เน่า อืมแล้วมันต้องไปทางไหนต่อวะ
Two hours later.
โอเคก็ก็กลับมาอีกครั้งนะผมเมื่อกี้ไม่ดูครับ เพดานตรงนี้แหละถูกแล้วพี่
อ๋อ
อ๋อนี่ไง
นี่ไง เอาลงไม่ได้ โอ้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 โอเค
เดี๋ยวใจเย็นพี่ใจเย็นพี่โอ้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  อู้ ห้องอะไรเนี่ย
นั่นน่ะดี อุ้ยอุ้ยดูดิ มีคน คนโดนจับมาทดลองว้าว
ใช่พี่ งั้นพี่ลองเข้าไหมพี่
หืม อ๋อได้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 เออตรงนู้นอุ้ยอ้าว
โอ้โนคลิปออกมาเลย โอเค พี่เจ้าครับตอนนี้เข้าได้แล้วพี่
จ๋า เอาเหรอเข้ายังไงอ่ะ
โนคลิปมาเลยพี่
อุ้ย อุ้ย อ๋ออ๋อโอเค
โนคลิปโนคลิปมาเลยพี่ อย่าให้โดนเส้นสีแดงครับ โอเคพี่
โอเค
ลงมาเลยพี่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอเค
โอเค
ได้แล้ว
ลงลงไปเลยพี่ อืม
โอ้โหโดนเต็มเต็มอ้าว ติดเอง
The End of the Map House of Horror Part หนึ่ง Map by Black Helicost โอเคครับสำหรับคลิปนี้คงมีเท่านี้นะครับ ถ้าใครชอบอย่าลืมกดไลค์กดติดตามใครช่อง Re:Zero GAMER Thailand Channel ครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดกระดิ่งเพื่อที่จะจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับผม ไว้สำหรับคราวหน้า สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ แบบนี้ก็ผมรู้ละชื่อว่า Night House Chapter หนึ่งครับ ต่อ Chapter สองนะครับผม พี่เจ้าครับไปแบบคุณผู้ชมนะครับ
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กันให้ด้วยนะคะ
โอเคก็เรื่องราวมีแค่นี้แหละครับ มาต่อ Chapter สองครับ
目指した未来へ全ての君を背負ってたどり着いてみせるから、隠された願いを終わらせて今度こそは全て守るよ。最後の運命をつかめ Realize。